สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังรับฟังรายการของเราทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยอยู่ในขณะนี้นะคะ ดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติเป็นผู้ดำเนินรายการของกรมปศุสัตว์ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการปศุสัตว์พัฒนา ออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธเวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM1386 ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราเพิ่งผ่านวันตรุษจีน ซึ่งถือเป็นวันปีใหม่ของชาวจีนแล้วก็ชาวไทยที่มีเชื้อสายจีนมาไม่นานนี้เองนะคะ บรรยากาศของวันตรุษจีนก็ยังคงอบอวลอยู่ค่ะ บางท่านก็ใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส โดยเฉพาะสีแดง เพราะว่าถือว่าชีวิตจะได้สดใสสู้ซ่า โชคดีรับทรัพย์รับโชคในช่วงปีใหม่ค่ะ พูดถึงการรับทรัพย์วันตรุษจีนนะคะ ก็ต้องเป็นอั่งเปานั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังบางท่านค่ะ ก็ต้องให้อั่งเปาลูกๆหลานๆนะคะ ส่วนบางท่านก็ได้รับอั่งเปาไปไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ครอบครัวก็ได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์ รับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากัน มีความสุขสนุกสนานกันไปนะคะ ส่วนบรรยากาศการท่องเที่ยวค่ะ ก็มีการจับจ่ายใช้สอย ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง กลับภูมิลำเนาบ้าง ไปเที่ยวในเมืองบ้าง มาเป็นครอบครัวดูคึกคักไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ยังมีเวลาสำหรับการท่องเที่ยวแบบยาวๆกันไปนะคะ หรือว่าบางท่านที่ไม่สะดวกเที่ยวในช่วงตรุษจีนค่ะ ก็มาเที่ยวกันได้ในช่วงปลายเดือนได้นะคะ ซึ่งดิฉันค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ค่ะสำหรับเป็นตัวเลือกให้กับคุณผู้ฟัง งานนี้นะคะก็คืองานมหกรรมไก่พื้นเมืองแห่งชาติครั้งที่ 7 ประจำปี 2566 นั่นเองค่ะ งานนี้จัดขึ้นที่อุทยานเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนะคะ โดยงานนี้ค่ะถือเป็นงานที่จัดรวมกับงานวันเกษตรภาคอีสาน ประจำปี 2566 ด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดได้ไปเนี่ยก็นับว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าไปครั้งเดียวได้เที่ยวถึง2งานเลยนะคะ อ้อดิฉันลืมบอกไปค่ะว่างานค่ะ จะมีขึ้นในวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 มกราคม 2566 นี้นะคะ ภายในงานจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ เช่น กิจกรรมการสาธิตทำเมนูอาหารจากไก่พื้นเมือง จากเป็ดแล้วก็จากห่านนะคะ กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารจากไก่ค่ะ กิจกรรมการแข่งขันตำส้มตำลีลาค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกิจกรรมประกวดไก่แจ้สวยงามภาคอีสาน ประจำปี 2566 ค่ะ ซึ่งก็มีอยู่ 6 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือไก่ใหญ่สากลเพศผู้ ไก่ใหญ่สากลเพศเมีย ไก่ไทยเพศผู้ ไก่ไทยเพศเมีย ไก่เล็กเพศผู้ แล้วก็ไก่เล็กเพศเมียนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีกิจกรรมประลองไก่เก่งนะคะ 3 รุ่นค่ะ ได้แก่รุ่นน้ำหนัก 3 กิโลกรัมนะคะ รุ่นน้ำหนัก 2.6 กิโลกรัมค่ะ รุ่นน้ำหนัก 2.5 กิโลกรัมค่ะ เพื่อชิงถ้วยรางวัลชนะเลิศยอดเยี่ยมไก่พื้นเมืองหรือว่าไก่ประลองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีการประกวดไก่พื้นเมือง 10 ประเภทค่ะ ได้แก่ ไก่ชีพ่อพันธุ์ ไก่ชีแม่พันธุ์ ไก่ประดู่หางดำพ่อพันธุ์ ไก่ประดู่หางดำแม่พันธุ์ ไก่เหลืองหางขาวพ่อพันธุ์ ไก่เหลืองหางขาวแม่พันธุ์ ไก่คละสีพ่อพันธุ์ ไก่คละสีแม่พันธุ์ แล้วก็มีแกรนด์แชมป์ไก่พื้นเมืองพ่อพันธุ์ แล้วก็แกรนด์แชมป์ไก่พื้นเมืองแม่พันธุ์นะคะ นี่เป็นแค่กิจกรรมเพียงบางส่วนของงานเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจในเรื่องของไก่พื้นเมือง หรือกำลังหาที่เที่ยวอยู่ค่ะ ก็ขอเชิญที่งานนี้ได้เลยนะคะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่างานมหกรรมไก่พื้นเมืองแห่งชาติครั้งที่ 7 เป็นส่วนหนึ่งของงานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี 2566 โดยงานนี้ค่ะจะมีขึ้นในวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 มกราคม 2566 ที่อุทยานเทคโนโลยีการเกษตรในมหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นค่ะ งานดีๆ กิจกรรมแน่นๆแบบนี้นะคะ ดิฉันก็ขอแนะนำให้คุณผู้ฟังไปเที่ยวกันค่ะ ไปชมงานกันเยอะๆนะคะ พอพูดถึงไก่พื้นเมืองค่ะ คุณผู้ฟังอยากรู้ไหมคะว่า ไก่พื้นเมืองมีต้นกำเนิดมีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็มีลักษณะโดดเด่นอย่างไรบ้างนะคะ เผื่อคุณผู้ฟังท่านใดค่ะที่สนใจจะเลี้ยงไก่พื้นเมือง ก็จะได้ทราบรายละเอียดของไก่พื้นเมืองเอาไว้ เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อไปในการเลี้ยงได้เลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังต่อเลยนะคะ ไก่พื้นเมืองค่ะ มีต้นกำเนิดมาจากไก่ป่า มนุษย์ได้นำมาเป็นสัตว์เลี้ยงเมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อน เพื่อกินเนื้อแล้วก็ไข่เป็นอาหารนะคะ การวิวัฒนาการของไก่เป็นไปตามวิถีชีวิตมนุษย์ แล้วก็เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ เช่นเมื่อเกิดภัยพิบัติ หรือว่ามีโรคระบาดรุนแรงค่ะ ก็จะมีเหลือให้ขยายพันธุ์ไม่ถึง 10% จำนวนนี้จะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนค่ะ ตัวที่แข็งแรงทนทานเท่านั้นค่ะที่จะอยู่รอด จึงเป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติ สืบทอดมาให้ใช้ประโยชน์นะคะ ไก่พื้นเมืองมีหลากหลายสายพันธุ์ เนื่องจากวิวัฒนาการของพันธุกรรมได้อาศัยพื้นฐานธรรมชาติเป็นหลัก แล้วก็ทำให้แต่ละสายพันธุ์ค่ะ มีจุดเด่นเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัว สามารถขยายพันธุ์ภายใต้สภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูของเกษตรกรในชนบท สามารถคุ้ยเขี่ยอาหารกินเองได้ตามธรรมชาติ มนุษย์อาศัยไก่เป็นแหล่งอาหารโปรตีน แล้วก็สร้างรายได้ในครัวเรือนนะคะ ไก่พื้นเมืองจึงเหมาะที่จะทำการอนุรักษ์ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ เอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะ ไก่พื้นเมืองมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ ถ้าเกิดแยกตามกลุ่มสีของสร้อยแล้วก็ขนเนี่ย ก็จะมีหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวค่ะ โดยเริ่มจากสีเหลืองนะคะ ได้แก่ เหลืองหางขาว เหลืองหางดำ เหลืองเลาค่ะ สีประดู่ได้แก่ ประดู่หางดำ ประดู่เลา ประดู่แดง ประดู่แสมดำ สีแดงค่ะ ได้แก่ แดงหางดำ แดงหางขาว แดงหางแดง สีขาวได้แก่ ขาวบริสุทธิ์ ขาวมุก ขาวเผือกค่ะ แล้วก็สีเขียวนะคะ ก็ได้แก่ เขียวหางดำ เขียวเลา เขียวไข่กา เขียวแข้ง เขียวตาลายค่ะ ส่วนสีเทาค่ะ ได้แก่ เทาหางดำ เทาหางขาว เทาทอง เทาแดงค่ะ นอกจากนี้ก็มีสีด่างด้วยนะคะ สีด่างได้แก่ ด่างสามสีค่ะ ซึ่งบางที่เขาก็อาจจะเรียกว่าไตรลงนะคะ แล้วก็มีด่างห้าสีค่ะ เรียกว่าเป็นจรงค่ะ สีลายก็มีนะคะ สีลายเนี่ยก็ได้แก่ ลายหางขาว ลายหางดำ ลายหางนกกระทา ลายกาเหว่าค่ะ ต่อมาค่ะ อันสุดท้ายค่ะ เป็นสีเหลือบค่ะ ได้แก่ เหลือบหางดำ เหลือบหางขาว เหลือบสาลิกาค่ะ ลักษณะทั่วไปของไก่พื้นเมือง เพศผู้น้ำหนักตัวประมาณ 3 กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ ส่วนเพศเมียค่ะ ก็จะมีน้ำหนัก 2 กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ รูปทรงสูงระหง จับยาว2ท่อน ยืดอกยกปีก กะโหลกกลมยาว หน้าแหลม ตาเล็กแล้วก็ลึกนะคะ คิ้วโหนกนูน รูจมูกกว้าง โคนปากใหญ่คล้ายนกแก้ว มีร่องน้ำ หงอนหิน ปลายหงอนกดกระหม่อม ตุ้มหูเล็ก คางรัด คอใหญ่ ปล้องคอถี่ สร้อยคอ สร้อยหลัง สร้อยปีกมีสีเดียวกัน ลำตัวยาว อกใหญ่ไหล่กว้าง หลังกว้างยาวไม่ค่อม ขนพื้นดก เงางาม ปีกใหญ่ ขนดกเต็ม หางยาวดก มีทั้งหางพัด หางกระรวย หางรัด ขั้วหางใหญ่คล้ายฟ่อนข้าว มีกล้ามเนื้อมาก แข้งยาวเรียวเล็ก เดือยใหญ่บิดไปตามก้อย เท้า นิ้ว เล็บสมบูรณ์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟัง ตอนนี้นะคะ คุณผู้ฟังก็ทราบแล้วนะคะ ว่าไก่พื้นเมืองมีต้นกำเนิดมาจากไก่ป่านะคะ แล้วมนุษย์เนี่ยได้นำมาเลี้ยงนะคะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ไก่พื้นเมืองก็ยังมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ โดยแยกตามกลุ่มสีของสร้อย แล้วก็กลุ่มสีของขนนะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายสีมากมายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ไก่พื้นเมืองเนี่ยก็ยังมีลักษณะโดดเด่นต่างๆมากมายตามที่ดิฉันได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ เรายังคงอยู่กันที่เรื่องของไก่พื้นเมืองค่ะ กรมปศุสัตว์ค่ะก็ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาสายพันธุ์ไก่พื้นเมือง โดยให้ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ ศึกษาวิจัยคุณลักษณะและมาตรฐานสายพันธุ์ไก่พื้นเมือง 4 สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ได้แก่ ไก่ประดู่หางดำ ไก่ชี ไก่เหลืองหางขาว แล้วก็ไก่แดงค่ะ เพราะว่าเป็นสินค้าทางการเกษตรที่มีศักยภาพนะคะ โดยเฉพาะไก่ประดู่หางดำ เป็นหนึ่งใน4พันธุ์ที่กรมปศุสัตว์แล้วก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ได้ร่วมมือกันคัดเลือกพันธุ์ขึ้นมานะคะ ตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมาค่ะ โดยการทำการปรับปรุงพันธุ์ที่ศูนย์เครือข่ายวิจัยและพัฒนาด้านการปรับปรุงพันธุ์สัตว์เชียงใหม่นะคะ แล้วก็เมื่อประมาณปี 2549 ค่ะ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย และมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์ได้ร่วมมือการปรับปรุงพันธุ์ไก่ประดู่หางดำ โดยปรับปรุงลักษณะที่สำคัญ 3 ลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือ โตดี ไข่ดก อกกว้างนั่นเองค่ะ ปัจจุบันค่ะ ไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่สายพันธุ์ไข่ดก เป็นผลงานการต่อยอดวิจัยที่เกิดขึ้น เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ในการออกผลผลิตก็คือไข่นั่นเองนะคะ จึงเป็นที่มาของการร่วมมือดังกล่าว เพื่อสร้างไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ สายพันธุ์ไข่ดกให้เกิดขึ้นนะคะ โดยมีลักษณะเด่นประจำพันธุ์ก็คือ เพศผู้เนี่ยจะมีสร้อยคอสีแดงประดู่ ขนหาง ขนลำตัว แข้ง ปากสีดำนะคะ ใบหน้าสีแดงถึงแดงอมดำค่ะ เพศเมียค่ะก็จะมีลักษณะเหมือนเพศผู้นะคะ ยกเว้นเพศเมียเนี่ยจะไม่มีขนสร้อยคอค่ะ ปัจจุบันค่ะ กรมปศุสัตว์ของเรานะคะ ก็สามารถขยายพันธุ์ และก็ผลิตไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ ส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงเป็นอาชีพหลักได้อย่างแพร่หลาย เนื่องจากเป็นไก่พื้นเมืองที่เลี้ยงแล้วก็จัดการง่ายในพื้นที่ชนบทนะคะ แต่ก็มีสมรรถภาพในการผลิตค่ะ เมื่อเลี้ยงในเชิงเศรษฐกิจ สูงกว่าไก่พื้นเมืองทั่วๆไปค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ ก็ยังเป็นไก่ที่มีขนลำตัวสีดำ ปากสีดำ แล้วก็แข้งสีดำนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะภายนอกของไก่พื้นเมืองที่ตลาดส่วนใหญ่ของประเทศต้องการค่ะ เพราะว่าแม้ว่าจะชำแหละไก่แล้ว สีของขนแล้วก็ปากจะหายไปนะคะ แต่แข้งของไก่สดนะคะที่วางจำหน่ายอยู่ ก็ยังคงเป็นสีดำค่ะ ก็ทำให้มั่นใจว่าเป็นไก่พื้นเมืองจริงๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ไก่พื้นเมืองยอดนิยมที่ได้รับความสนใจจากเกษตรกรเป็นอย่างมากด้วยค่ะ เพราะว่ามีลักษณะเด่นตรงกับความต้องการของตลาด ทั้งในด้านเนื้อแล้วก็ลักษณะภายนอกนะคะทำให้เป็นที่นิยมเลี้ยงของเกษตรกรในประเทศ และยังแพร่กระจายพันธุ์ไปในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งในรูปของลูกพันธุ์และก็ไก่ชำแหละนะคะ เช่น พม่า เขมรค่ะ ลักษณะทางเศรษฐกิจเมื่อเลี้ยงในระบบฟาร์มค่ะ ก็จะพบว่าไก่เพศผู้ที่อายุ 12 สัปดาห์ค่ะ น้ำหนักตัวจะเท่ากับ 1,357 กรัมนะคะ หรือว่าบวกลบได้ 108 กรัมค่ะ แล้วก็ไก่เพศผู้ที่อายุ 16 สัปดาห์ค่ะ จะน้ำหนักประมาณ 1,902 กรัมค่ะ บวกลบได้ 151 กรัมค่ะ เพศเมียอายุ 12 สัปดาห์นะคะ ก็จะมีน้ำหนักเท่ากับ 1,091 กรัมค่ะ บวกลบได้ 84 กรัมนะคะ แล้วก็เพศเมียที่อายุ 16 สัปดาห์ค่ะ ก็จะมีน้ำหนัก 1,436 กรัมนะคะ บวกลบได้ 117 กรัมค่ะ มีสมรรถนะการสืบพันธุ์นะคะ โดยอัตราการให้ไข่ 147 ฟองต่อแม่ต่อปีนะคะ หรือว่าสามารถบวกลบได้ 34 ฟองค่ะ เมื่ออายุให้ไข่ฟองแรกนะคะ 188 วันค่ะ บวกลบได้ 17 วันค่ะ เมื่อเลี้ยงในหมู่บ้านที่มีสมรรถนะการสืบพันธุ์คืออัตราการให้ไข่ 42 ฟองต่อแม่ต่อปีนะคะ หรือว่าบวกลบได้ 16 ฟองค่ะ ให้ลูกไก่ 29 ตัวต่อแม่ต่อปี สามารถบวกลบได้ 14 ตัวค่ะ อายุการให้ไข่ฟองแรก 225 วันค่ะ บวกลบได้ 23 วันค่ะ ส่วนข้อดีของการเลี้ยงไก่พื้นเมืองไทย คือการลดการนำเข้าพันธุ์ไก่จากต่างประเทศนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังเป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่ดีในครัวเรือนของเกษตรกรนะคะ เพิ่มการใช้อาหารที่เป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นโดยไม่ต้องจัดซื้อนะคะ เป็นพื้นฐานในการสร้างไข่ไก่ธรรมชาติ แล้วก็ไข่ไก่อินทรีย์ เพื่อที่จะรองรับตลาดระดับสูงต่อไปนะคะนำไปสู่รายได้ที่มีความยั่งยืนในชนบทตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เกิดความเข้มแข็งของชุมชนมากขึ้นในอนาคตค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจค่ะก็สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์เชียงใหม่ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณผู้ฟังคะ มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ดิฉันจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆสำหรับคุณผู้ฟังที่อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ โดยจะมีการจัดกิจกรรมของโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน ในพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ก็จะมีการให้บริการด้านสุขภาพสัตว์ ส่งเสริมและพัฒนาความรู้ด้านการเลี้ยงสัตว์ ผลิตสัตว์ เพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยด้านอาหารต่อสุขภาพผู้บริโภค ตลอดจนสร้างคุณประโยชน์ให้แก่เกษตรกรที่อยู่ห่างไกล และก็ขาดโอกาสที่จะได้รับบริการจากหน่วยงานราชการที่เข้าไม่ถึงนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นการบูรณาการความร่วมมือของสัตวแพทย์ไทย และบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนค่ะ ซึ่งโครงการสัตวแพทย์พระราชทานเนี้ยค่ะ ก็จะมีกิจกรรมให้บริการปีละ 4 จังหวัดนะคะ และในปีนี้ค่ะ ก็จะมีจังหวัดเป้าหมายในการที่จะดำเนินงานโครงการก็คือจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดชัยนาท จังหวัดขอนแก่น แล้วก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยเริ่มจากต้นปีนะคะ ก็จะเริ่มต้นจากจังหวัดพิษณุโลกเป็นที่แรกนะคะ กำหนดจัดกิจกรรมก็จะมีการให้บริการด้านสุขภาพสัตว์ในระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มกราคม 2566 นะคะ ซึ่งก็รวมระยะเวลาเป็นเวลา 3 วันนะคะ พื้นที่เป้าหมายในการออกหน่วยให้บริการสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรในพื้นที่อะค่ะ ก็จะมีตำบลบ้านกลาง ตำบลแก่งโสภา และตำบลท่าหมื่นราม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป้าหมายของการให้บริการแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ค่ะ ก็จะมีจำนวนไม่น้อยกว่า 400 รายนะคะ และมีจำนวนสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรที่จะได้รับบริการไม่น้อยกว่า 2,000 ตัวค่ะ โดยภายในงานค่ะ ก็จะมีกิจกรรมที่ประกอบไปด้วย การตรวจรักษาพยาบาลสัตว์ทางด้านอายุรกรรม สูติกรรม ศัลยกรรม การฉีดวัคซีนป้องกันโรคสัตว์ การกำจัดพยาธิภายในและก็ภายนอกนะคะ การเก็บตัวอย่างสำรวจภาวะโรคค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเสวนาปัญหาด้านปศุสัตว์ โดยจะมีการให้ความรู้ แนะนำการเลี้ยง แล้วก็มีวิธีการดูแลรักษาสัตว์นะคะ ให้ถูกสุขลักษณะแก่เกษตรกรด้วยค่ะ ซึ่งในการดำเนินงานครั้งนี้ค่ะ ก็ได้มีการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ อุ๊ย คุณผู้ฟังคะ ได้เวลาจากลากันอีกแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ เวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังท่านใดที่อยากจะรับฟังรายการย้อนหลัง ก็สามารถเข้าไปรับฟังหรือติชมรายการได้ทาง YouTube โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาคำว่า รายการปศุสัตว์พัฒนานะคะ แล้วก็หากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้วค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์ ถนนพญาไท กรุงเทพ 10400 ค่ะ หรือว่าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 653 4444 ต่อ 3353 ค่ะ และอย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนา ออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธเวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386 นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ไมตรีให้ด้วยใจ ทุกทุกฟาร์มทั่วไทย